เดี๋ยววันนี้ครูป้อมนะครับ จะแนะนำกิจกรรม ให้ผู้ปกครองได้เล่นกับลูกๆในช่วงหยุดนี้นะครับ คือกิจกรรมบล็อกไม้นี่บล็อกไม้ อุปกรณ์จะมีดังนี้นะครับ มีไม้แล้วก็มีบล็อก ลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาเล่นต่อๆกันอย่างนี้นะครับ ให้เรียงแถวละ3นะครับ เป็นแนวตั้งกับแนวนอนลักษณะนี้ เอามาจัดเรียงอยู่ในบล็อกไม้เปล่าๆอย่างนี้นะครับ เพื่อจะเล่นกับลูก ขั้นที่1เอาใส่อย่างนี้นะครับ สลับ กันไปมาเพื่อจะ ตั้ง ทำแถวละ3ไว้นะครับ ตั้งกับนอนอย่างนี้ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับใกล้เสร็จแล้ว จริงบล็อกไม้เสร็จมันก็จะมีเต็มลักษณะวิธีการเล่นนะครับ หลังจากที่เราเรียงบล็อกไม้เสร็จก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ดึงบล็อกไม้นี้ออก บล็อกไม้ก็จะตั้งเป็นรูปลักษณะนี้นะครับ นะ ทีนี้วิธีการเล่นนะครับ ให้ผู้ปกครองกับลูกๆเล่นร่วมกัน คือ2แถวบนสุดนี่เราห้ามหยิบ แต่ให้นำบล็อกไม้1บล็อกนะครับ เพื่อจะเอามาต่อข้างบนแล้วก็หาตัวที่ถ้ากติกาที่สนุกหน่อยก็ให้ใช้2มือ2ข้างแล้วก็ใช้นิ้ว2นิ้ว หาดันตัวที่มันสามารถดูดออกได้อย่างนี้นะครับ พอได้ไปแล้วให้นำบล็อกไม้ตัวนี้เอามาต่อข้างบนสุด แต่เราจะเล่น2คน3คนก็ได้ในครอบครัวนะครับกับลูกๆพอได้แล้วก็ให้คนที่2เล่น เลือกบล็อกไม้ที่อยู่นอกสุด คือเอาตัวไหนก็ได้นะครับ แต่ห้ามหยิบ2แถวบน ทำไปอย่างนี้เรื่อยๆ ถ้าใครทำบล็อกไม้ล้มคนนั้นก็จะถือว่าแพ้ในกติกา การเล่นครั้งนี้นะครับแล้วก็ให้สูงที่สุด ถ้าเล่นก็สามารถแล้วแต่เราจะสร้างกติกาเราสามารถเอามาเล่นใหม่ได้กับ คนที่2หรือคนที่3ให้เล่นอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเอาไว้เล่นกับ ลูกในช่วงหยุดนะครับ